ไฮไลท์ก่อนเริ่ม คุณสามารถ cancel animation แบบนี้ได้ เพียงแค่คุณกดคลิกซ้ายรัวๆ ตอนที่ชาร์จเขาเสร็จแล้วเห็นเขายกมือนั่นแหละ แล้วมันก็จะ cancel animation แล้วก็ชาร์จได้เร็วขึ้นแบบนี้ อันนี้เลียมี่อัดมาให้ขอบคุณเลียมี่มากครับ แต่ผมบอกก่อนนะว่าอันนี้ผมไม่รู้ว่ามัน bug หรือเปล่า หรือว่ามันเป็น mechanic ไอคลิป footage ทั้งหมดที่ไม่ใช่อันนี้ที่ขอเลียมี่มาเนี่ยจะไม่มีการใช้ mechanic นี้เลยนะ ยกเว้นว่ามือลั่น เพราะว่าเผื่อว่ามันเป็น bug แต่จริงๆมันไม่น่าจะ bug หรอกครับผมว่าน่าจะ mechanic ไปฝึกกันมาแล้วกันนะย้ำวิธีการทำให้อีกทีนึง พอคุณเห็นแอนิเมชันยกมือขึ้นมาปุ๊บกดคลิกซ้ายรัวๆได้เบยแค่นั้นแหละจบ จริงๆผมขอ spoil ก่อนเลยแล้วกันว่า สอง หัวข้อหลักที่แค่รู้ปุ๊บคุณต้องเปิดแน่ๆคุณภาคคือแบบโอ้โห แย่มากเลยอ่ะก็คือพี่เขาสามารถทำให้ตัวเองติดสถานะเปียกใน เอ เอฟ เค Animation ได้ครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือพี่แกว่ายน้ำเร็วครับสองอันนี้ไม่นับนะ วันนี้เราจะมาคุยกันว่าทำไมคุณถึงควรเปิดเหอะ Neuvillette นะครับ ปกติผมมาทำเป็นคลิปข้อควรรู้แต่ว่าตัวนี้ mechanic มันเข้าใจไม่ยาก แล้วก็เฮีย meta พัง ขออนุญาตพูดคำหยาบไม่ไหวจริงตัวแม่งเก่งชิบหาย เปิดเหอะคือ meta พังมันเก่งแบบมันเก่ง เปิดเหอะเล่นไม่ยากเล่นง่าย เปิดไม่ต้องคุยกันไปเปิดก่อนแล้วค่อยมาคุย ส่วนหัวข้อเนี่ยก็จะมีตามที่คุณเห็นในจอตอนนี้เลยนะครับไม่ต้องดูให้จบก็ได้ไปเปิดตัวก่อนเชื่อผมซึ่งจริงๆมันมีมากมายกว่านี้อีกนะแล้วก็เรื่องทีมผมอัด footage ไว้เยอะมากเพราะมันเล่นได้หลายทีมมากครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาก็เดี๋ยวไปไล่ตามหัวข้อกันเลยเรื่องแรกก็คือไปมันได้ทุกทีมเลยครับเพราะว่าเป็นธาตุ base ครับคำว่าธาตุ base คืออะไรคุณต้องเข้าใจก่อนว่าเกมนี้เนี่ยมันจะมีเรื่องของการผสมธาตุนะครับเรียกว่า elemental reaction ต่างๆเนาะซึ่งโดยหลักแล้วเนี่ยน้ำมักจะเป็นธาตุที่ควรจะมีติดไว้เสมอครับเพราะว่าธาตุที่เรานิยมจะเล่นกันแล้วก็จะทำ damage ได้แรงมากๆก็คือเอาน้ำไปผสมกับไฟเรียกว่า vaporize หรือระเหยครับซึ่งถ้าเกิดคุณนำไปเล่นกับเซียงหลิงเบนเนกคาซึฮะแบบนี้ก็จะมีติดระเหยที่ตัวเองบ้างแล้วก็ติดที่เซียงหลิงบ้างครับส่วนการผสมธาตุอีกรูปแบบหนึ่งที่คนนิยมเล่นกันก็คือ Hyper Bloom ซึ่ง Hyper Bloom เนี่ยจะเป็นการที่ทำให้ศัตรูติดเป็นไม้ไว้ครับแล้วก็เอาน้ำไปผสมกับไม้เพื่อให้มันมีการ drop มะเฟืองมาแล้วก็ไฟฟ้าไประเบิดมะเฟืองแล้วก็จะโดน damage จากมะเฟืองระเบิดนั่นเองครับจริงๆมันมาเป็น missile ติดตามมานะซึ่งอันนี้ก็จะเกิดจากไม้บวกน้ำบวกไฟฟ้านั่นเองอันนี้ก็แรงมากๆเช่นเดียวกันครับแล้วก็ไปได้เพราะว่าน้ำมันเป็น base แล้วตัวเองก็ไม่ได้มีค่าเกจที่สูงแล้ว ไอ ซี ดี ก็ดีด้วยโดย ไอ ซี ดี ก็คือ internal cooldown text อยู่ด้านล่างนะครับจะเป็นหนึ่งเว้นสอง สามเวลาแกชาร์จยิงทีหนึ่งมี damage แปดฮิตเท่ากับติดปฏิกิริยาธาตุได้ทั้งหมดสามครั้งนั่นเองครับส่วนถ้าอยากเล่นสบายไม่โดนมอนไปวุ่นวายกับชีวิตคุณมันก็จะมีการเล่นโดยผสมกับน้ำแข็งก็จะเป็น Frozen ครับมันก็จะเล่นสบายมอนก็ไม่ได้ลุกมาตีคุณคุณก็ชาร์จยิงแล้วมันก็ติดแข็งแมงอยู่อย่างนั้นนั่นแหละครับใช้ได้เหมือนกันแล้ว damage มันแรงแบบคุณจะเอาไปเล่นกับไฟฟ้า ก็ได้เป็นโอเทเซอร์เก่าโดยคุณจะให้เปโตเป็นคนทำ damage เพื่อเติมขึ้นมาอีกครับเพราะว่าเปโตเนี่ยเวลาคุณชาร์จยิงมันออกแล้วพี่นิวแกเวลาชาร์จมันก็จะมี damage จากเปโตช่วยเติมออกมาโดยเราจะนิยมนำไปเล่นกับ monster ที่มีมากกว่าหนึ่งตัวนะครับแต่ว่าต่อให้เป็นหนึ่งตัวมันก็เล่นได้ไม่มีปัญหาอะไรครับเพราะว่า damage ส่วนตัวก็แรงชิบหายแล้วส่วนคนที่เปิดนีลู่มาแล้วเนี่ยคุณเอาพี่แกเป็น driver กดชาร์จยิงแบบที่เห็นเลยก็ได้ครับผมบอกก่อนนะครับไอทีมมะเฟืองทั้งหมดที่คุณเห็นในคลิปเนี่ยผมไม่ได้เอาใส่สีไม้นะครับเพราะตอนแรกเนี่ยใส่สีไม้ไปแล้วมันแม่งตายเร็วเชียบหายอัด footage แบบไม่ทันได้ดูแม่งจบแล้วครับผมเลยเอาสีไม้ออกแม่งเลยแรงเกินไปแล้วเรื่องที่สองที่เราจะคุยกันนั่นคือ damage พี่แกแรงชิบหายแบบว่ายละมันจะแรงอะไรขนาดนั้นคือตัวเองเนี่ย damage หลักจะอยู่ที่การโจมตีปกตินะครับซึ่งผมก็จะแนะนำให้คุณอัพ normal attack talent เป็นหลักเนาะอย่างในคลิปที่คุณเห็นทั้งหมดเนี่ยจะเป็นที่เลเวลเก้านะครับโดยให้คุณดูที่จุดจุดเดียวเลยคือตรงความเสียหายที่เขียนว่าเป็นความเสียหายชาร์จโจมตี Equitable Judgment ครับเพราะว่ามันใช้ HP ในการทำ damage นั่นเองโดยจะมี mechanic เพิ่มเติมคือพี่แกจะมีการเสียเลือดตัวเองด้วย แปดเปอร์เซ็นต์ ทุกๆ ศูนย์จุดห้า วินาทีแล้วเวลาพี่แกมีการเก็บลูกๆที่มาจาก skill หรือถ้าไม่ตายเนี่ยก็จะได้เลือดคืนมา สิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่งอันโดยชาร์จยิงครั้งหนึ่งเนี่ยจะเก็บมาสามอันครับทำให้สามารถไปใส่พวก artifact อย่างเซตใหม่เซตนี้ที่บวก crit rate คุณได้นั่นเองครับแล้วก็เป็นเซตที่ดีที่สุดด้วยนะ damage มันก็เลยแรงมากครับใช้คำว่าชาร์จตีทีละหมื่นกว่าถึง สองหมื่น ที่ผมใส่ลอสนะจริงๆแล้ว บี พี แรงกว่าลอสอีกนะแต่ว่าผมแลกอย่างอื่นไปแล้วนะไม่คุยกันเรื่องประจำตัวนะภาพเปลี่ยนนะหนังคนละม้วนนะคือเออมันแรงมันแรงแบบฮัลโหลมันจะแรงไปไหนเนี่ยมันแรงจริงๆครับคุณคิดดูชาร์จตีแปด hit hit สองหมื่นแสนหกไอ้บ้าต่อไปก็คือคุณควรทำปฏิกิริยาธาตุเกี่ยวกับน้ำเพื่อเพิ่ม damage ของพี่แกครับเมื่อกี้เนี้ยเราเห็นว่าตัวคูณมันแรงแล้วใช่ไหมแต่จริงๆแล้วว่าปัจจัยเบื้องหลังที่ทำให้มันแรงได้ขนาดนั้นเพราะว่าคุณสามารถทำให้ damage คุณแรงขึ้นอีกเป็น หนึ่งจุดหก เท่าได้ครับมันคือ หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage เดิมนั่นเองครับก็คือเอา หนึ่งจุดหก ไปคูณ damage ที่คุณทำได้แม่งตรงๆเลยนั่นแหละครับจริงๆสูตรคำนวณมันมีลึกกว่านั้นนะนะขี้เกียจอธิบายเดี๋ยวจึงงงจริงๆแค่เห็นรูปก็น่าจะพอเข้าใจแหละว่าสูตรคำนวณมันเป็นยังไงนะไม่ไปต่อนะเดี๋ยวงงเรื่องสูตรนะโดยการทำงานก็คือให้ใครในทีมก็ได้ทำให้เกิดปฏิกิริยาที่เกี่ยวกับน้ำไม่ว่าจะเป็นระเหยที่ผสมกับไฟแช่แข็งที่ผสมกับน้ำแข็งชาร์จไฟฟ้าที่ผสมกับไฟฟ้างอกเงยที่ผสมกับไม้กระจายที่ผสมกับลมก็คือ swirl นั่นแหละครับหรือตกผลึกที่เป็นผลึกน้ำนะครับคือถ้ามันไปติดผลึกเป็นธาตุอื่นมันจะไม่ได้นะต้องเป็นผลึกน้ำเท่านั้นนะถึงจะติดนะอะไรก็ได้ขอให้มันติดสามอย่างเนี่ยเรียบร้อยเป็น หนึ่งจุดหก เท่าแรงโคตรโคตรเรื่องต่อไปก็คือพี่แกสามารถใส่ถ้วยน้ำได้ในบางกรณีครับเพราะว่า ดี เอ็ม จี พี่แกเยอะอยู่ครับเหตุผลเพราะว่ามันจะมี Passive Talent อีกอันหนึ่งก็คืออันนี้ครับไม่อธิบายเยอะแล้วกันเดี๋ยวจะงงนะครับคุณเข้าใจแค่ว่าถ้าคุณมีเลือดที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ คุณจะได้โบนัสความเสียหายน้ำเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับและบวกกับ damage มันก็ทำจาก HP ด้วยอยู่แล้วเนาะมันทำให้ถ้าเกิดว่าคุณไม่สามารถหาถ้วยน้ำดีๆได้แล้วคุณจำเป็นต้องใส่เซตใหม่สี่ชิ้นนะครับคุณสามารถใส่ถ้วย HP เปอร์เซ็นต์ได้ครับโดยที่มูลค่า substat มันจะมีการติดลบอยู่ที่สี่ครับถ้าเกิดว่าคุณจะนำไปเปรียบเทียบถ้างงว่านับมูลค่า substat ยังไงลิงก์อยู่ที่มุมขวาบนในจอตอนนี้คุณกดคลิกไปดูก่อนก็ได้ครับหรือจะกดดูที่ลิงก์ description ก็ได้เช่นเดียวกันแต่มันไม่ได้เหมาะกับอาวุธทุกชิ้นนะครับอาวุธที่มีการบวกโบนัสความเสียหายแล้วบวกกับคุณมีตัวนี้ที่บวกโบนัสความเสียหายคุณไปอีกแล้วเนี่ยคุณสามารถใส่ถ้วยน้ำได้ครับแต่พวกอาวุธอย่าง Prototype Amber อาวุธประจำตัวหมอไปไอ้พวกเนี้ยไม่ควรใส่เป็น HP เปอร์เซ็นต์แล้วเพราะว่ามูลค่ามันจะติดลบเกินสี่นั่นเองครับแต่จริงๆถ้าหาได้ก็ใส่น้ำเถอะแต่ถ้ามันไม่มี op อะไรเลยสักอย่างแล้วคุณมีถ้วยน้ำที่ op มันโอเคหน่อยสักสี่สักห้าแล้วมันเป็นขี้อย่างเงี้ยโอ้ยใส่ไปเลยไม่ต้องไปซีเรียสครับและเรื่องที่ห้าก็คือไอ้เรื่องชาร์จตีที่ดูเหมือนจะนานนานเนี่ยจริงๆแม่งไม่มีปัญหาเลยครับคุณแค่ทำ อี อา ให้พอใช้งานคุณกด skill มัน drop ลูกกลมๆสามลูกเท่ากับคุณจะชาร์จแบบ super high speed internet ได้ทันทีหนึ่งรอบถ้าคุณกดใช้ท่าไม้ตายมันจะ drop หกลูกคุณจะสามารถชาร์จแบบ super high speed internet ได้สองรอบคุณกดมันสองอย่างคุณทำได้สามรอบติดกันโดยที่ไม่มีปัญหาเลยนี่คือมีแบบเผื่อๆชาร์จตีแล้วบอลมันเขี่ยมันตะกิดคุณให้มันมีการชะงักเล็กน้อยแล้วต้องกดชาร์จใหม่เลยนะแถมไอตอนชาร์จอยู่เนี่ยคุณอยากจะ dash เพื่อ cancel หลบเท้ามอนก็ได้หรือถ้ามันเป็น damage ตะมุตะมิก็ไม่ต้องหลบก็ได้เพราะว่ามันมีการกระเด็นแต่เป็นเวอร์ชันโคโคมินะครับต้องปลด ซี หนึ่ง ถึงจะเป็นการกระเด็นเวอร์ชันไรเดนนะซึ่งมันโอ้โหดีบนผมไม่รู้จะพูดยังไงแหละคุณไม่มีปัญหาเรื่องระยะเวลาในการชาร์จตีแน่ๆครับเอาไปว่ากด skill ชาร์จตีได้หนึ่งทีกดแช่ไม้ตายชาร์จตีได้สองทีถ้ากดมันสองอย่างก็เอาไปเลยสามทีตึงตึงอย่าลืมนะลูกแก้วมันฮิวคุณด้วยนะคุณเสียเลือดตอนชาร์จแต่เวลาคุณกดชาร์จเนี่ยมันดึงลูกแก้วเข้าตัว auto เลยนะฮิวเลยนะนี่ยังไม่นับว่าชาร์จตีเป็น เอ โอ อี นะอ่ะคุณดูอันเนี้ย Tracer ชาร์จตีเป็น เอ โอ อี ไหลไปปัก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 อันเนี้ยไม่เท่าไหร่คุณดูอีกอันอันเนี้ยเป็นมะเฟืองนีลูไม่ได้ใส่สี่ไม้ไม่ได้ใส่สี่ไม้ชาร์จชุดเดียวแม่งตายไปเลยโอ้ผมไปเกจะแดกมันจะแรงอะไรขนาดนั้นผมปวดหัวเลย damage สดก็แรงมะเฟืองก็แรงคือเออผมยอมอ่ะตัวนี้มันตัวตึงเยาวราชอ๋อนาฮิดะผมอะใส่นาฬิกา defense ใส่ถ้วยโบนัสไฟฟ้าด้วยนะในคลิปที่เห็นเนี่ยไอตี้นีลูที่ชาร์จยิงบึ้มๆเนี่ยเออมะเฟืองเนี่ยโดนลด damage ไปขนาดนั้นแล้วเนี่ย อี เอ็ม เราก็ไม่ได้ไงเพราะว่าแทบจะไม่มี อี เอ็ม มาแจกกูแล้วมันยังแรงขนาดนั้นเลยโอ้ผมปวดหัวเลยตัวนี้แรงแรงเกิน meta พังจริงคุยกับช่องอื่นที่เป็น ที ซี ด้วยกันอย่างเลียมี่ก็คุยกันมาแล้วนะว่าเออ meta แม่งพังจริงผมก็แจมก็คุยกันอยู่โห meta พังจริงเพราะมันแรงไปเลยตอนนี้กลัวอย่างเดียวอะกลัวจะไปขยายแคบเลือดมอนหัวข้อต่อไปก็คือ Artifacts นะครับก็ตามรูปที่คุณเห็นเลยเนาะคือเรื่องของ Artifact เนี่ยคุณจะใส่อะไรยังไงก็ใส่แล้วกันนะครับแต่จริงๆแล้วยังไงถ้าเลือกได้เนาะผมเชียร์ว่าคุณควรจะใส่ Artifact เป็นเซตใหม่สี่ชิ้นนั่นแหละครับโดยวิธีการก็คือให้ crit rate ของคุณมีไม่เกินกว่าที่เซตแจกบวกรวมกันแล้วไม่เกินหนึ่งร้อยนั่นเองครับตัวเซตเนี้ยเอาง่ายๆแล้วกันมันแจกให้คุณ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ crit rate คุณ maximum สามารถมีได้ที่ ห หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นถ้ามีเกินก็คือเป็นขยะไม่มีประโยชน์อะไรแค่นั้นเองครับสิ่งสำคัญที่คุณจะต้องสนใจเนี่ยคือค่ารีพลังงานครับอาวุธที่จะช่วยเรื่องค่ารีพลังงานเล็กน้อยเช่นอาวุธประจำตัวอย่างเงี้ยทำค่ารีพลังงานแค่สองร้อยยี่สิบก็พอครับอาวุธที่ช่วยแต่ช่วยแค่จมูจมีเช่นอาวุธประจำตัวหมอไปเนี่ยก็อาจจะต้องใช้ค่ารีพลังงานอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบได้ครับส่วนอาวุธชิ้นอื่นๆที่มันไม่ให้ค่ารีพลังงานเนี่ยผมเชียร์ที่หนึ่งร้อยสี่สิบนะบางครั้งถ้ามอนมันขี้เหนียวหรือว่าคุณไม่ได้มีฟาวเนียช่วยเนี่ยมันจะมีปัญหาขาดพลังงานได้ลองเล่นแล้วครับใน stream เมื่อเช้านี้พอดีดูแล้วมันเหมือนจะไม่มีปัญหาแต่สรุปมันมีปัญหาเล็กน้อยนะส่วนถ้าคุณใส่ Prototype Amber เนี่ยไม่ต้องทำค่ารีพลังงานเลยครับเรื่องเปอร์เซ็นต์ damage ก็ตามที่คุณเห็นนั่นแหละครับว่า artifact แต่ละชิ้นเนี่ยตัวคูณ damage มันต่างกันอะไรยังไงแต่ส่วนตัวแล้วยังไงผมก็เชียร์ให้ใส่สี่ชิ้นเพราะว่าตัวเนี้ย damage ส่วนตัวหรือ personal damage มันเยอะมากครับคุยเรื่องอาวุธต่อเลยก็แล้วกันนะครับสำหรับอาวุธเนี่ยก็แนะนำว่าถ้าไม่ได้มีงบเยอะแล้วก็คิดว่าคุณไม่ได้เลิกเล่นเกมเร็วๆอยู่แล้วนะครับไม่ต้องเปิดประจำตัวครับให้ไปใช้อาวุธ บี พี เพราะว่า บี พี เนี่ยตัว damage มันค่อนข้างแรงอยู่แล้วอยู่ที่ แปดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ครับซึ่งมันแรงกว่าอาวุธประจำตัวหมอไปแรงกว่าแอมเบอร์แรงกว่าทุกอย่างเลยครับเอาเป็นว่ามันแรงเป็นอันดับสองนั่นเองครับแต่ว่าผมจะต้องบอกแบบนี้ก่อนพอคุณขัดห้าขึ้นไปแล้วเนี่ยคุณจะได้เป็น เก้าสิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ มันจะห่างจากประจำตัวแค่เล็กน้อยแต่ว่ามันไม่ได้ช่วยเรื่องค่ารีพลังงานคุณฉะนั้นถ้าเวลาคุณตีบวก artifact เนี่ยก็จะต้องทำค่ารีพลังงานให้มันได้นิดนึงนะครับไม่งั้นจะลำบากเพราะว่าประจำตัวมีการให้ flat energy มาด้วยเอาที่คุณสะดวกสบายใจแต่ผมไม่เชียร์ให้เปิดประจำตัวเท่าไหร่ครับเพราะว่าถ้าเล่นไปเรื่อยๆบวกกับ บี พี คุณขัดไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะแรงใกล้ๆประจำตัวได้เองครับรอเปิดตัวที่มันฉีกไปเลยชัดๆดีกว่าครับสำหรับผมนะอันนี้แล้วแต่ส่วนกรณีของวิซิตที่เห็นมันจะมีอยู่อันนึงที่อยู่ดีๆ damage มันจะแรงกว่าปกติเนี่ยอันนั้นก็คือมันได้เป็นโบนัสความเสียหายนะครับมันก็เลยขึ้นมาเป็น แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นเรื่องอาวุธผมว่าน่าจะเคลียร์แล้วนะว่าควรจะใส่อะไรนะครับสุดท้ายนี้ก็ต้องพูดตามตรงเลยว่าตัวละครตัวนี้ mechanic มันเข้าใจง่าย damage มันแรงการชาร์จโจมตีมันมี เอ โอ อี ที่ดีโอ้โหแล้วมันหน้าตาดีด้วยแล้วมันก็ขาไม่ขาไม่ฮ่า มันมันเท่ด้วยนะคือมันครบมันผมไม่มีอะไรจะพูดผมใบแดกเลยตัวมันดูดีเกินไปจริงๆเอาซะสดชื่นเลยคือเวลามีตัว damage แรงๆมาเนี่ยปกติผมโอเคอยู่แล้วนะแต่ตัวเนี้ยมันดันเป็นธาตุที่มันเป็นธาตุ base ด้วยมันเลยทำให้มันเล่นกับทีมได้เยอะมากอะครับพอมัน damage แรงเล่นกับทีมได้เยอะมากมันยิ่งกลายเป็นแบบโอ้โหเหมือนเหมือนชั่วโมงแบบ hard sale อะครับถ้าเทียบแบบเหมือนคุณอยู่อเมริกาก็ Black Friday อะครับจังหวะที่คุณมีเงินเท่าไหร่คุณก็ต้องไปช้อปปิ้งมามันเป็นตัวละครแบบนั้นเลยอะครับผมใช้คำเนี้ยเนาะถ้าว่างก็เปิดเถอะนะมันแรงจริงๆนั่นแหละถ้าเกิดว่าคุณมีไอ้พวกนาฮิดะแล้วคาซึฮะแล้วจงลี่แล้วเนี่ยโอ้ตัวละครอย่างนี้อย่าพลาดเลยครับถือว่าผมขอ utility สูงให้ไปได้หลายทีมมากส่วนในเรื่องที่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะต่อยอดเนี่ยไป constellation ไหนดีผมต้องบอกก่อนว่าตัว ซี หนึ่ง เนี่ยก็ทำให้คุณหมดความกังวลเรื่องกระเด็นไปเลยนะเพราะว่าการกระเด็นมันแค่เลเวลโคโคมิถ้าคุณไม่เล่นทีมที่คุณใส่เปโตไปเนี่ยมันไม่มีอะไรช่วยคุณกันกระเด็นแล้วครับเพราะว่าชิงชิวมันไม่ตอบโจทย์ในเรื่องนี้ครับหรือไอทีม Frozen ที่คุณเห็นในจอตอนนี้มันก็เล่นโดยที่ไม่ต้องใช้ตัว ซี หนึ่ง ได้นะครับจริงๆทีม Frozen ที่ขึ้นทั้งหมดที่เห็นมันเป็น อัลเบโด อี เอ็ม ล้วนน่ะใช่ผมไม่ได้กวนตีนอัลเบโด อี เอ็ม ล้วนจริงเพราะว่าอัลเบโดผมเอามาระเบิดน้ำแข็งอะติด shatter แล้วก็ damage หมื่นถ้าคุณดูดีๆนะมันก็ใช้แทนปู่ได้อยู่ครับแล้วก็ทำให้คุณก็มีการกันกระเด็นเพราะว่ามันมีโล่อยู่นั่นเองมันก็ใช้งานได้ไม่ได้แย่เลยครับฉะนั้น ซี หนึ่ง เนี่ยถ้าคุณหาวิธีแก้ไขปัญหาสถานการณ์ได้เนี่ยผมมองว่าไม่จำเป็นต้องเปิดเลยนะส่วนถ้าคุณเปิดไปแล้วหรือว่าคุณได้เบิ้ลมาเนี่ยการข้ามมา ซี สอง ก็โอเคครับโดยการข้ามมา ซี สอง เนี่ยจะทำให้คุณได้ Critical Damage เพิ่มขึ้น สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับโดยตรงนี้เนี่ยคุณไม่ต้องเข้าใจการทำงานของมันก็ได้ครับเอาเป็นว่าคุณแค่จัดทีมให้พี่แกสามารถผสมธาตุได้แล้วก็ชาร์จตีไปเถอะครับเดี๋ยวคุณได้ Crit Damage เอง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงนี้ถ้าเทียบเป็นมูลค่า substat เนาะถ้าเป็น tier สูงเท่ากับหก substat ถ้าเป็น tier ต่ำเท่ากับเจ็ด substat ถามว่าคุ้มไหมตัดสินใจกันเอาเองแล้วกันส่วนตัวผมเฉยๆ ซี สาม ตรงนี้จะแปลกหน่อยนะครับจะเป็นการบวกโจมตีปกติซึ่งเป็น damage หลักของเราอยู่แล้วนะครับฉะนั้นก็แล้วแต่ว่าจะเอายังไงละกันแต่ถ้ามา ซี สอง แล้วไป ซี สาม damage มันก็เพิ่มแหละครับ ซี สี่ เนี่ยทำให้เวลาคุณสลับเข้า field มานะครับแล้วคุณได้ฮิวเนาะมันก็จะมีการ drop ไอตัวลูกกลมๆเพิ่มขึ้นหนึ่งอันครับติดได้ทุกๆสี่วิอันนี้ผมก็ไม่รู้ให้มาทำไมเหมือนกันเพราะไม่มีปัญหาไอ้เรื่องนี้เลยแม้แต่นิดเดียว ซี ห้า ไม่มีอะไรไม่ต้องไปสนใจมันมันไม่ใช่ damage หลักของเราส่วน ซี หก เนี่ยเวลาคุณชาร์จยิงปกติมันจะดึงตัว droplet มาแค่ตามจำนวนที่เขาต้องใช้งานใช่ไหมงวดนี้พี่แกเหมาหมดเลยมีกี่ลูกแกจะดูดมาเกลี้ยงเลยแล้วก็จะทำให้ระยะเวลาในการชาร์จตีเนี่ยเพิ่มขึ้นหนึ่งวินาทีต่อหนึ่งลูกครับเวลาคุณชาร์จตีเนี่ยจะมีการปล่อยพลังคลื่นเต่าออกมาอีกสองสายครับโดยแต่ละสายเนี่ยก็จะมีการสร้างความเสียหายน้ำอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตของตัวพี่ Neuvillette เองครับโดยถือว่าเป็นการชาร์จโจมตีเหมือนกับชาร์จโจมตีปกติเลยนะครับแล้วก็ ไอ ซี ดี มันก็เป็นหนึ่งเว้นสอง สามเหมือนกันนั่นแหละครับจะเรียกว่าพลังคลื่นเต่าได้ไหมเนี่ยสภาพตอนนี้แม่งไม่ใช่พลังคลื่นเต่าแล้วเอาจริงสุดท้ายก็ไปเปิดเถอะครับ ตัวมันเก่งจริงๆแล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในพี่วันต่อไปด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปจริงนะครับบ๊ายบายอย่าลืมกด sub นะ